นี่พามาดูตรงนี้ครับประธานโก้ครับนี่คือฟิล์ม Wincos รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นท็อปของเขาเลย IR เก้าเก้า
คุณกำลังขายของใช่ไหมเป็นตัวแทนท่านผู้ชมที่ดูอยู่
ขาย
อ่ะขายก่อน
แต่ของเขาดี
ขอขอฟังความอร่อยของของคุณหน่อยอ่ะ
Wincos เนี่ยเป็นฟิล์มจากประเทศญี่ปุ่น
จ้ะ
IR เก้าเก้า คือรุ่นท็อปของเขา
ไอ อาร์ ไอ อาร์ นี่ผมรู้เลย
อ่า ไอ อาร์ ย่อมาจากอะไร
Infrared
นั่นนั่นนั่นแน่โอ้โหเฉียบคมนะเรา
จะ จำได้ว่าอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
รีโมททีวีโซนี่มีคำว่า ไอ อาร์ อยู่ตรงหัวมุมซ้ายใช่ไหม
แล้วเก้าเก้าแปลว่าอะไร
สามารถป้องกันรังสี Infrared ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆร้อยปีมีเขาคนเดียว สุดยอดสุดยอด
หารู้ไหมเมื่อกี้เตรียมหลังกล้อง
รุ่นนี้นะ
ครับ
ประเทศไทยได้จำหน่ายและได้ใช้เป็นประเทศแรก
เนี่ยโกหกแล้วเนี่ยท่านผู้ชมโกหกแล้วก็มันเขียนอยู่เนี่ย from Japan
อ่า
เขาว่าผลิตที่ Japan Wincos เนี่ยมันญี่ปุ่นมันก็ต้องใช้ก่อนอันนี้คุณหลามคุณโกหกท่านผู้ชมอีกแล้ว
ไม่ ญี่ปุ่นยังไม่ได้ใช้เลยขนาดเป็นประเทศผู้ผลิตนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะที่ญี่ปุ่นไม่หนาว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 ไม่ต้องกันไม่ที่ญี่ปุ่นไม่ร้อน
ที่ญี่ปุ่น
เดี๋ยวพูด ที่ประเทศญี่ปุ่นนี่เขายังไม่ได้ใช้เลยนะ
ทำไม
ขนาดเขาเป็นผู้ผลิตนะเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมอ่ะ เพราะอะไร
เพราะที่ประเทศญี่ปุ่นมันไม่ร้อน
อ๋อเขาหนาว
เขาหนาว
แต่เวลาเขาร้อนเนี่ยก็ร้อนตับแตกเลยนะ
เหรอ
พี่อยากเคยไปญี่ปุ่นหน้าร้อนไหม
ไม่เคยเลย
อันนี้เล่ากันขำๆ
ไอ้นี่ล่าสุดเขาเพิ่งไปฮันนีมูนหวานสวีทวิวกับแฟนเขา จบออโต้ซาลอนแล้วไม่ยอมกลับ จะโทรไปตามงานโทรไม่ติด หมดไปเท่าไหร่ล่ะ
ไม่พูดเรื่องเงินดิ
โอเคโอเค
ไม่คืออย่างนี้ผมเคยไป
อ่า
โอซาก้าตอนหน้าร้อน
ยังไง
มันคือไทยแลนด์เลย
โอ้โหเหมือนประเทศไทยเลย
แต่ไทยไทยยังมีลม
อ่า
กับความชื้นท่านผู้ชมเคยเคยไปอธิบายคอมเมนต์ได้แต่ที่นู่นอ่ะมันร้อนแบบเหมือนพี่ตกนรกอ่ะ
ครับ โอ้โห
เหมือนอยู่ในอเวจีอ่ะมันแดดมันแสบแบบ
นี่
มาเลเคยไปไหม
เคยไป
ร้อนชื้น
ร้อนแบบเหนียวเหนียวอ่า
อ่า ไทยร้อนแห้งๆหน่อยๆแบบก็เหนียวนิดๆ
อ่า ใช่
แต่นู่นน่ะแห้งสนิท
โอ้โหแล้วมันแสบผิวนะ
แสบคนญี่ปุ่นพอหน้าร้อนอ่ะเขาจะไปอยู่ในห้างกัน
อ่า
แล้วห้างที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ดีกว่าห้างไทยนะ
ทำไมฮะ
ห้างไทยแล้วแอร์เย็นเจี๊ยบ
ใช่
ห้างญี่ปุ่นเปิดแอร์เลย
<laughs> ประหยัดไฟ
ๆอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาร้อนก็ร้อนน่ากลัวแต่ประเทศญี่ปุ่นถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีเรื่องกฎหมายของการติดฟิล์ม
ร้อนจริงๆอ่า
สามบานหน้าห้ามห้ามมั้งหรือติดได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างป่ะ
ติดได้แต่ว่าฟิล์มนั้นจะต้องเป็นฟิล์มใส
อืม
ซึ่งฟิล์มยี่ห้ออื่นๆนะ
อืม
ก็จะไม่มีใสสุดก็คือฟิล์มเจ็ดสิบหรือแปดสิบห้าใช่ไหม
อืม เนี่ยนับนับก็ผิดละแล้วจะมารีวิวฟิล์ม
อะยังไงยังไงยังไง
ทีมงาน
ยังไง
คุณดูแลลูกพี่คุณหน่อย
ยังไงยังไง
คุณอยู่วงนี่ผมอยู่วงการนี้มา
เป็นไงเป็นไง
เจ็ดสิบแปดสิบมันต้องมืด
เจ็ดสิบแปดสิบต้องมืด
เอออยู่วงการแต่งรถไม่ได้ยังไงน้องหลามฟังพี่นะ
ครับพี่ครับ
ยี่สิบนี่ใส
สอ๋อครับ
อ่ะอันนี้นับข้ามๆนะสี่สิบนี่เข้มขึ้นมาหน่อย
ครับ ครับผม
หกสิบนี่เริ่มดำละ
อ่า
แปดสิบนี่ดำปี
ครับผม
สมัยวัยรุ่นนี่สมัยซิ่งรถเนี่ยติดแปดสิบนี่
ฮะ โอ้ย
ดำสนิท
ดำปี
อ้า
อ่
น้องหลามต้องหัดอีกเยอะ
<laughs> คืออย่างนี้ ฟิล์มที่เป็นยี่ห้อระดับ international
อ่า อ่าอ่า
ใช้กันทั้งยุโรปอเมริกา
อ่า
เวลาเขานับเบอร์ฟิล์ม
อ่า
เขาจะนับจากแสงส่องผ่านได้ อ่ะโก้ดูนี่ครับ ฟิล์มเบอร์สิบนี่คือ Wincos IR เก้าสิบเก้า คิว คิว เบอร์สิบ
อืม
คุณว่ามืดไหมอันนี้
ก็มืดนะ
เนี่ยมืดสุดละเบอร์สิบเนี่ยมืดมืดสุด
อ้าว อ้าวกูโง่เลยกูกู
สว่าง <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่
สว่างขึ้นมาหน่อยเบอร์ยี่สิบ
ไม่ถ่ายได้ไหมรู้สึกโง่
ไม่ได้เราต้องปรับความเข้าใจ
อ่า
อันนี้คนดูต้องปรับความเข้าใจตามด้วย
ครับ
สว่างขึ้นมาหน่อยสามสิบ
อ่า
นี่คือสว่างขึ้นมาอีก
อืม
เบอร์ยิ่งเยอะยิ่งสว่าง
อืม
เบอร์ยิ่งน้อยยิ่งมืด
อันนี้เป็นความรู้ท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับว่าโอเคเราเข้าใจในแบบไทยก็ไม่ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด
ใช่ อันนี้ความเคยชิน
อ่าแต่ถ้าเกิดแบบแบบเข้าใจแบบ international มันต้องเป็นแบบนี้สิบก็คือแสงผ่านได้
ครับ ถูก
สิบเปอร์เซ็นต์
ถูก
ยี่สิบ แสงผ่านได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบ
ถูก
แสงผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ
ถูก
มันคือใสเลย
ใช่
เพราะแสงมันผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้ว Wincos นะที่ญี่ปุ่นเขามีฟิล์มเบอร์เก้าสิบ
อืม ก็เหมาะสำหรับประเทศเขา
นี่ใส่คุณสเมิร์ฟอยู่
เนี่ยใสปิ๊งเลย
สามบานหน้า
ใสปิ๊งเลย
ใสเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย
จริงเมื่อกี้เดินไปดูอยู่นะ
เหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลย
จริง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 
แต่กันร้อนได้
ล้ำหน้าโชว์